ครับเฮ้ยวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะกันที่ประทับใจคนขายใจดีมากครับ
ครับผม
ป้าแกขออะไรแบบขอลูกชิ้นขออะไรให้ทุกอย่างเลย
อ๋อ
พี่
ขออะไรก็ให้
ให้
แต่ว่าป้าเขาใจดีขนาดนี้นะคะเราก็จะไปทำคลิปชื่นชมคุณป้ากันอ่าแต่รับรองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนี่
อ้าวแล้วไม่ธรรมดามันจะเป็นยังไงอะ
เฮ้ยเอานะสไตล์พวกเราเออหิวแล้วไปกัน คุณป้าคะของหนูเอา
เรียกเขาพี่ดิ
เอาพี่เออ
ป้าก็ได้จ้ะไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ <laughs> ของหนูเอาเส้นเล็กน้ำเอาใส่ผักแบบอลังการเลยนะคะป้าเอาแบบเยอะๆอ่ะเฮ้ยแล้วลูกชิ้นปกติป้าใส่กี่ชิ้น
ก็ประมาณแปดลูกอะจ้ะ
หนูเอาเยอะกว่านั้นได้ปะ เออเยอะแต่ว่าหนูเอาแบบธรรมดานะไม่เอาแบบพิเศษเพราะหนูเงินน้อยหนูขอเน้นๆลูกชิ้นเลยนะแต่คิดหนูราคาธรรมดาพอป้าใจดีมาก
จริง ขอกระเทียมเพิ่มนะป้า
ได้เลย
ผมตักเองเลยได้ไหม จำได้กระเทียมร้านป้านี่อร่อยเอ้ยก็แถมนะแถมเต้าหู้หน่อยแล้วกันนะเออร้านนี้ร้าน โอ้ป้ามันเลี่ยนมันเลี่ยนไป เอาน้ำซุปมาเจือหน่อยได้ไหมให้มันหายเลี่ยน
ป้าขอน้ำน้ำซุปได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยป้าตักให้
ขอถ้วยหนึ่ง ขอบคุณครับ ป้าน้ำซุปนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมครับ
ไม่อร่อยอย่างเงี้ยมันมันต้องกินกับข้าวป้า
ข้าวอะไรจ๊ะ
ข้าวข้าวสวยอะไร ป้าชิมเปล่าป้าขอน้ำซุปใส่ถุงถุงหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอาได้จ้ะ
จะเอาไปให้พ่ออ่ะ โหป้าโคตรใจดีเลยวะ
เฮ้ย
โอ้
น่ากินมากป้าคะเอาเอาลูกชิ้นเพิ่มได้ไหมอ่ะหนูว่าอันนี้มันอร่อยอ่ะ อืม
ทุกอย่างเลยไหมทุกอย่างเลยไหม
ป้าครับ เช็คบิลด้วยครับ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย ปวดท้องว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ย
หาป้า
เป็นไงลูกเอายาดมไหมลูกกินเยอะไปป่ะจ๊ะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหม
เฮ้ยไปตามหมอกัน
โอ้ ป้า
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ไงจ๊ะเขายังช่วยยังจ๊ะ
ปรบมือให้คุณป้าเลยค่ะ
ขอบคุณป้ามากเลยครับดีมากเลย ดีมากเลยนะฮะให้ขนาดนี้เนี่ย
คุณป้าใจดีมาก
ดีจริงๆเลยครับ
ขออะไรให้หมดเลยครับสุด
ยอดจริงๆครับ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็น
ร้านนี้กินตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะ
ใช่คุณป้าอาจจะจำหน้าพวกหนูไม่ได้เออแต่เรามาบ่อยมาก ก็ถ้าทำอะไรผิดไปต้องขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ กอดป้าทีหนึ่งอ่า
เออ ใจดีกับเด็กๆชื่นชมต้องชื่นชม
ใช่ ใช่ขอเสียงปรบมือให้คุณป้าอีกสักครั้งหนึ่งเอ
ยอดมากครับยอดมากครับป้า
ใช่